โอ้โห ดูดิ ก็ไม่เคยรู้ว่าแถวบ้านเราก็มีเหมือนกัน
โอ้
หลายหลาย
หลายหลายหลาย
อุ้ย ช่อนี่
บ่คิดว่าบ้านเฮาก็มีได้นี่ เพราะว่า อุ้ย นี่ช่อบักใหญ่เลย
โอ้โห
นั่นแหละ เอาเลือกเอาอันนี้ สวัสดีจ้ะพี่น้อง สวัสดียามสายๆ จ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มากับน้องสองคนพากันมาเบิ่งเห็ดปวกจ้ะ แต่บ่ออก มาแล้วมาเห็นดอกดินจ้ะพี่น้องจ้า นี่ อุ้ย สาวติ๊กก็บ่คิดว่าบ้านเฮาก็จะมีดอกดิน นี่ ได้เปลี่ยนแผนเมนูเลยแบบนี้
โอ้
หักจำดินเลย นั่นแหละ
กรอบดีเนาะ
กรอบดี
เฮาก็บ่รู้เด้อว่ามันคือดอกหยัง ถ้าเห็นในป่าก็ดอกผีเบื่อหั่นแหละ
<laughs> นี่แหละได้เรียนรู้ ดอกดินสิเอาไปเฮ็ดขนม หรือเฮ็ดข้าวหลาม เอาแต่ดอกบานจ้ะ ดอกตูมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อใหม่ค่อยมาเก็บ
อุ้ย ดอก โดนฮะ
โดนแล้วก็เอาเลย สีมันสิอยู่ในอันนี้ อยู่ในก้านกับดอกนี่
เนาะ
เด็ดให้สุดเลยก้านนั่นแหละ บ่าวเคนบ่ได้มานำจ้ะ บ่ได้มาเก็บดอกดินนำ แต่มานำอยู่ ตัดข้าวอยู่นา ดอกที่มันนะ มันก็เอาเด้อนะ นี่เนี่ยนะ นี่นี่นี่ เก็บเอานี่นี่
นี่ป่ะ
นั่นแหละ สีมันจะอยู่นำดอกมันนี่แหละ นะ ดอกหักกะ ดอกตูมมันสิเว้นไว้ก่อน
แต่ว่าหักกรอบดีเนาะ
กรอบดี สวยสวย นี่นี่ สีม่วงเลยจ้ะ
เนาะ
สวยป่ะพี่น้องพุ้นนะ
เออ
สวยมากเลย ใช่ อุ้ย ในกล้องแฮ่งสวย นั่นเด็ก เลือกเอาดอกที่ออกมาเป็นสีม่วงละ
เอาตรงที่ถอน
เอ้า เหยียบแล้ว
เอ้า ขออภัย
อันดิ เก็บเลย
มองไม่เห็น
นั่นแหละ
มองบ่
เฮาสิเอาแค่พอกินก่อน เอาไปทำเมนูมื้อนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อใหม่ที่มันบานเฮาค่อยมาเก็บใหม่
โอ้โห นี่ได้มาทั้งช่อไหม
ได้ทั้งช่อเลย
เอาทั้งช่อเลยนะ
เออ เอาทั้งช่อ
มันมีหนามตำ
เครือหนาม
เออ เป็นเครือหนาม
โอ้ย สวยมากเลยดอก เนาะ ช่อนี้
โอ้โห ดูดิ ก็ไม่เคยรู้ว่าแถวบ้านเราก็มีเหมือนกัน
โอ้ นี่ดิ อุ้ย นี่ก็แห้งงาม ระวังเหยียบเด้อ
อุ้ย ขออภัย
นั่นนะ เอาดอกนะ ต้องเบิ่งนะ อันนี้ก็เอาได้ มันโรยแล้ว เอาโลด ปีหน้านี่เขาก็จื่อไว้ ตรงนี้มีดอกดิน
เนาะ
บ้านเฮาก็มีดอกดินเด้อพี่น้อง อำเภอโพนสวรรค์ บ้านไผมีก็คอมเมนต์มาคุยกันแหน่เด้อจ้ะ ดอกนึง เยอะมาก ดอกเดียว
สอดส่องสายตาก่อน อุ้ย อะไร
เก็บโลด
ในเมื่อหักแล้วก็ต้องมาต่อ มันมีเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
ข้างในน่ะอุ้ย
ข้างใน
นู่นน่ะช่อหนู
เต็มเลย
เต็มเลย
เอาถ้าแต่นี่ก่อน เอาไปทำเมนูสู่พี่น้องเบิ่งนำ จะพาทำขนมดอกดิน นี่ เอาอีก เอาอีก คั้นแล้วเอาไปแช่ข้าวเหนียว เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการทำกัน ตอนนี้เก็บก่อน โอ้ย พี่น้อง หลายคักพุ้นนะ
หลายหลาย
หลายหลายหลาย
อุ้ย ช่อนี่
บ่คิดว่าบ้านเฮาก็มีได้นี่ เพราะว่า อุ้ย นี่ช่อบักใหญ่เลย
โอ้โห
นั่นแหละ เอา เลือกเอาอันนี้ เลือกเอา เอาที่บาน ตูมเว้นไว้ก่อน
ช่อนี้เนาะ ทั้งช่อ
ทั้งช่อเลย นั่นแหละ อุ้ย สวยมาก ดี เบิ่งผู้ ได้หลายแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บแป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เดี๋ยวสาวติ๊กจะพาไปทำเมนูนำจ้ะ ผู้ข้างในผู้เต็มเลยผู้
โอ้ นั่นน่ะ
อุ้ย ผู้ลามเข้าไปข้างในผู้
เยอะ
เอาไปคั้นน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เก็บได้เป็นปีบ่ได้นี่ แต่เราต้องคั้นน้ำก่อนแล้วก็แช่
เนาะ
อุ้ย สวยมากเลยจ้ะ <laughs> มอบดอกไม้ช่อนี้ให้พี่น้อง ไป เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บข้างในกัน
ไอ้นี่เลย ไม่บอกก็ไม่รู้นะว่ากินได้
พี่น้องพากันออกมาจากป่าแล้วจ้ะ ผู้ก่อนป่าที่เราไปเก็บค่ะ นี่ หาเห็ดแต่ได้ดอกดิน ว้าย สวยมากผู้
สวยงาม
เลือกเอาแต่ดอกบาน ดอกตูมเฮาเว้นไว้ก่อน เดี๋ยวมื้อใหม่เฮาจั่งมา อยากกินเฮาจั่งมาเก็บอีก หรือรอให้บานเฮาสิเอาไปคั้นแช่ตู้ไว้จ้ะ มันเก็บได้เป็นปีเนาะ ผู้ บ่าวเคนตัดเข่าอยู่ผู้ เดี๋ยวสาวติ๊กสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่าวเคนตัดเข่าเด้อ ตัดต่ำตัดสูงส่ำใดเทื่อแรกคือกันแหละนั่นกะ ตัดบ่เป็นแต่กะตัด เข่าก็งามคักพุ้นน่ะ บ่องงามก็งามคัก สิเลือกตัดแต่บ่องงามจ้ะ ตรงที่บ่ค่อยงามหาสิบ่ตัด ต้นมันเตี้ยพุ้น ทางพุ้นมันสิบ่ค่อยงามพุ้น เลือกตัดเอาแต่ที่สูงๆ งามๆ นี่ล่ะ เทื่อแรกเด้อ มือใหม่หัดทำนา นี่จ้ะ บ่าวเคนว่าตัดสูงไว้ก่อน บ่เคย มันบ่ สิเอาแล้วแม่นบ่มื้อนี้ ถ้าฝนฟ้าเป็นใจก็เอาแล้วหั่นแหละเนาะ
ฝนฟ้าเป็นใจก็เอาแล้วแหละ
เพราะว่านี่มาเมื่อกี้นี่นึงค่ะ สิแล้วละไฮ่นี่ แล้วก็ไปไฮ่นั่น แล้วก็ไปไฮ่นั่น
ครับ เขาได้ตัดบ่ได้เบิด ตัดแต่ตัวเพิ่นงามนี่แหละ
อ๋อ
ตัดครึ่งเดียว ทางเทิงน้อยๆ ก็ปะไว้หั่น
สาวติ๊กบอกพี่น้องแล้วว่าบ่าวเคนสิเลือกตัดแต่ที่มันสูงๆ งามๆ นี่
นี่ มันคือบ่ท่อกัน อย่างละครึ่งไฮ่
เนาะ เข่าก็ได้ มันเป็นขี้หิน มันเลยบ่งามข้างบนนะ ข้างล่างนี่มันเป็นขี้ดินละงาม สาวติ๊กได้ดอกดินมาบักหลายหนึ่ง ซื้อมาเฮ็ดขนมบัดนี้
เป็นไดดอกตัดกัน บ่เคยตัดจักเทื่อ นำเลยแล้ว
บ่าวเคนเอาสูงไว้ก่อน บ่าวเคนบ่กล้าตัดต่ำ เอาครึ่งของเข่าอะเนาะ
ครึ่ง ครึ่งนึง
ดิ
ก็พอดี
สิพอดีกันเลยเนาะ
ปลายใบออก บางคนก็ตัดต่ำ บางคนก็ตัดบ่รู้คือกัน
เนาะ บางคนก็ถึงจำดินเลยก็มี
สุดไผสุดมันบ่รู้จังใด
แต่สาวติ๊กว่าอันนี้ค่ะ มันเข่ามันงาม บ่าวเคนจะตัดต่ำหลาย
แม่ โอ้ย นี่เด้ พ้นจากน้ำคืบนึง
เนาะ ถูกแล้วแหละ
ไม่รู้แล้ว
ถูกแล้วแหละ
<laughs> เมื่อใหม่มาตายเรียบ แต่ตอนเมื่อใหม่มาตายเรียบ บ่เคยเฮ็ดเนาะ เขาเจ้าบอกให้ตัด ตัด ตัดได้แล้วเขาค่ะ
กะตัดเนาะ
เขาบ่มีเวลาจักเทื่อ โอ้ ว่างนำเลยแหล้วเนาะ
ช่วงนี้หาสาวติ๊กพอดีได้น้องเป็นคู่
ได้น้องมาช่วย
เดี๋ยวสาวติ๊กก็สิประมาณว่าหาถ่ายคลิปกับน้องสองคนก็ได้ ให้บ่าวเคนเฮ็ดเวียกจุดนี้ไปหั้นนะ คือสาวติ๊กไปตากล้องก็ให้น้องเก็บแบบนี้นะ เฮ็ดไปแบบนี้
ถ้าเฮ็ดจุดนี้แล้วโอเคก็สิบ่ค่อยมีหยังมากละบาดนี้
เนาะ
เรื่องนา
ก็ใส่ปุ๋ย ก็รอใส่ปุ๋ยหมาก ใช่ ปุ๋ยหยังก็จบแล้วบัดนี้เนาะ
ก็คือตัดคันนาธรรมดาไปเรื่อยๆ แบบนี้หั้นนะ แล้วก็รอเพิ่น
ประมาณนี้เนาะ
แม่น
เอาตัดต่อซะเลย เดี๋ยวสาวติ๊กสิเมือทำขนม บ่าวเคนกลับไปจั่งได้กินเนาะ
ถ้ากินเด้อ เอาแซ่บๆ เด้อ
เอาแซ่บๆ มันแซ่บอยู่แล้วแหละ ต้องห่วงเรื่องทำขนมค่ะ เอาหวานไว้ก่อน ว่าซั่นเลย
โอเค ก็สิตัดไปเรื่อย ยังสองไฮ่ครับ
เมื่อยก็พักได้เด้อ
จ้า
เมือปะได้บัดนี้ ถ้าฝนตกแฮงแล้วไปเถียงได้เด้อ
นั่นแหละ ไปหลบเถียง
ไปหลบเถียง ผู้จะหลบใต้ต้นไม้เด้
ยังบ่ค่อยตก
บ่าวเคนไปเบิ่งนี่เนี่ยเด้อ ถ้าน้ำลดเขาจะได้เม็ดลี
ได้ค่ะ เมือจึงแวะเบิ่ง
ถ้าว่าโอเคมันพ้นเลย น้ำมันลดลงเลย เฮาเฮ็ดได้เลยก็เฮาจะได้มาเฮ็ดมื้อแลง ผู้น้องสาวติ๊กถ่าอยู่ข้างนอก เก็บผักกระแยงถ่า ไป
แยกย้ายกันเฮ็ดเวียก
จ้าๆ
เลยๆ สู้
สู้ๆ จ้า กลับมาถึงบ้านแล้วจ้า ขั้นตอนแรกเราก็เอาดอกดินของเรามาล้างน้ำก่อนจ้ะ ล้างน้ำแล้วก็เอาไปคั้น หรือเอาไปปั่นจ้ะ ปั่นเอาน้ำมันนี่ ใส่น้ำปริมาณที่แบบประมาณสัก ให้ท่วมข้าวที่เฮาสิทำกินหั่นแหละจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวสาวติ๊กสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะจ้ะ แล้วก็ผูกเสียงคลุงเคลียง หอยที่เราหามามื้อเช้านี่
มีเมนู
เอาไปต้ม ต้มเลยสิก้อยสิย่างค่อยว่ากัน ต้มก่อน นี่จ้ะ ต้มให้สุก เปิดฝาเป็นอันว่าสุก แล้วเราก็ค่อยเอามาทำเมนูเนาะจ้ะ บัดนี้ ปั่นเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ละเอียดแล้ว มาเบิ่งหน้าตา โอ้ เปิดบ่ออก เปิดให้แน่ ปั่นเรียบร้อยแล้ว ดมกลิ่น
เออ
มันเป็นดินเนาะ กลิ่นคือดิน หอมๆ อ่อนๆ
กลิ่นหอมๆ
อ่ะ เทให้แน่บัดนี้ เทกรองข้าวเหนียวนี่แช่ เอ้ย เอามาแช่ข้าวเหนียวจ้ะ ล้างข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็เอาน้ำกรองก่อน เพราะมันเป็นอันนี้เนาะ
เป็นตัก เป็นกาก
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เออ เป็นกาก ค่อยๆ
เป็นกากต้องกรอง
กรอง โอ้
โอ้ย รวยรวย
บ่เป็นหยัง กรองให้น้ำมันหั่นก่อน
ได้บ่ ต้องเอาช้อนไหม
เอาช้อน มันไหลซ่า เอาน้ำดอกดินที่เฮาปั่นนี่จ้ะ เอามาแช่ให้ท่วมข้าวเฮาแบบนี้ค่ะ แช่ไว้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำเมนูกัน
เติมเลยไหม
เติมเลย
โอ้ย เลย
มันอันน้อยโพดบ่เนาะ
กระชอนมันตา
ตาถี่ มันตาถี่ กรองด้วยผ้าขาวก็ได้เด้อจ้ะ สาวติ๊กเอานี่กรอง อ่ะ เดี๋ยวกรองให้เรียบร้อยก่อนจ้ะ ให้น้ำท่วม เดี๋ยวสาวติ๊กจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีเนาะ กรองเรียบร้อยแล้วจ้า นี่ น้ำก็จะเป็นสีนี้เด้อจ้ะ แช่ประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมง ข้าวก็สิเปลี่ยนสี แล้วเราค่อยมาทำขนมกันจ้า บัดนี้หรือเอาไปทำข้าวหลามเนาะ หลังจากที่เราแช่ข้าวเหนียวได้ประมาณสัก 2 ชั่วโมงจ้ะ คราวนี้ก็เอามานึ่ง นึ่งแล้วค่อยเอาไปผัดใส่กะทิกับน้ำตาล แล้วค่อยมาทำขนมจ้า เดี๋ยวรอให้นึ่งสุก เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งหน้าตาตอนสุกเนาะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้อง สี น่ากินมาก เป็นไง คนขึ้นมาอีก
สีสวยดี
สีสวย แต่เฮาสิบ่เอ็ดเบิดนี่ดอก เฮาสิไว้กินนำจ้ะ สีสวยมาก
ร้อนๆ เลยด้วย
แต่ว่าบ่ได้เอ็ดเบิดเด้อจ้ะ ที่สาวติ๊กยังกองไว้แล้วก็สิเอาไปแช่ตู้ไว้จ้ะ บัดเฮาอยากกินอีกเฮาก็เอามาเอ็ดกินอีกเนาะ แช่ตู้ไว้ก็เก็บได้เป็นปีพุ้นจ้ะ แม่นแท้ใส่ช่องฟรีซไว้ ใส่ถุงเป็นน้ำแข็งโป๊กเลยแบบนั้นนะ มาพี่น้องมาผัดกันจ้ะบัดนี้ อันนี้น้ำกะทิเด้อจ้ะ ข้าวที่เรานึ่งสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็มาผัดกับกะทิกับน้ำตาล เคี่ยวจนกว่าน้ำกะทิสิแห้งพุ้นละจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปห่อ ตั้งไฟ สีสวย
สีสันสวยงาม น่ากินนะเนี่ย
น่ากินแล้ว
เออ น่ากินด้วย
คนบัดนี้ คนไปเรื่อยๆ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำกะทิจะแห้ง เติมน้ำตาลจ้ะ น้ำตาลกับเกลือ แล้วแต่ความชอบเลย ว่ามักหวานหน่อยหวานหลายส่ำใด
เทถาดนี้เลยปะ หรือว่าใส่ถ้วยแยก
ใส่ในถาดเลยลูก น้องอันดา
ของน้อง
พากันตำส้มตำด้วยจ้ะ
ของน้องใส่ถาดส้มตำไปเลย
เจเจเอาถุงน้ำตาลมาเทหน่อยเร็ว
ขอถุงน้ำตาลหน่อย
นี่ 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 ข้างหลังนี่ครับ นี่ นี่ข้างบน
อย่าเทลงพื้นนะครับ เทลงหม้อนะครับ
นี่ นี่ เทน้ำหม้อที่แม่คนอยู่นี่ เออ
อย่าน้องเทลงพื้นครับ
<laughs> ได้ไหม ใส่อีก ใส่เรื่อยๆ ใส่เลย
เจกินไหม เจเคยกินไหม
ได้กินมื้อนี้แหละ
เจจะได้กินเมนูวันนี้แหละ
อ่ะ โอเค พอ คนต่อแบบนี้ เกลือนำสักสองหยิบมือนั่นแหละ เกลือตอนหน้านะ ผงเกลือ
เกลือ
นี่ไง
เกลือผง
ใส่เกลือด้วย สักหยิบมือ
สองหยิบ
โอเค ตัดความเค็มนิดนึง คนแบบนี้ โอ้ย คือสิมันคักเนาะ กะทิเฮา เอาข้นๆ เลย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่ามันสิแห้งพู้นเลยจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมาห่อกันนะจ้า ข้าวที่เฮานึ่ง ที่แบ่งไว้กิน บ่ได้ทำขนมเบิดจ้ะนี่ สี ก็เป็นข้าวก่ำไปในตัว จากข้าวปกติ ที่เป็นสีขาว ยังมีอีกหลาย เดี๋ยวสาวติ๊กสิเอามาคั่นไว้ ไว้แช่ตู้แช่ฟรีซไว้ เวลาเราจะทำขนมหรือจะเอามาทำโน่นนี่นั่น เราก็เอาออกมาใส่ได้เลยจ้ะ แล้วก็นี่
ไม่ใส่เจเจ
หอยเชอรี่ย่าง กินกับส้มตำ เส้นหมี่ลวก นี่จ้ะ มามาพี่น้อง เดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยวจะพาห่อขนมต่อจ้ะบัดนี้ ได้เวลาห่อแล้ว
ห่อแน่หรือ
<laughs> นี่จ้ะ ก่อนหน้าห่อ
มันก็เป็น
ใกล้เสร็จละ แบบนั้นก็ได้ลูก แบบนั้นก็ได้ พับลงโลด
นี่สวย
นั่นดิ
ช่างมัน
ก็สวยส่ำนั่นล่ะ เนาะ ห่อ มาแต่นาพอดีเลย สุกพอดี เพิ่งคีบออกมาจากหวดใหม่ๆ ร้อนๆ เอาลองชิมดู ลองเปิดมึงดู <laughs> ย้อนแสง มีแต่เศษหญ้า
เออ
เดี๋ยวเจ เดี๋ยวค่อยลองเนาะ เดี๋ยวให้ลุงเคนลองก่อน
นี่ มันจะไปจุกว่ะ
ลองเปิดเบิ่งให้แน่ เพิ่งเปิด เพิ่งมาใหม่ๆ ยังฮ้อนๆ เลยนี่
คนก็มาแต่ฮ้อนๆ คือกัน
คนก็มาแต่ฮ้อนๆ
หาได้อย่าเล็ก
ตัดได้จักไฮ่ก็สองไฮ่
สองไฮ่
เบิ่งดูหน้าตา
ฮ้อน โอ้ ใส่กล้วย
ดี ใส่กล้วยเลย น่ากินมากเลย
น่าฮ้อนขนาดเลยแต่ว่า
<laughs> แซ่บ ซิมแล้ว รสชาติหวานมัน มันเย็นก็ค่อยกินเนาะ ไอ้ขนมนี่กินพวมฮ้อนมันกินยากจ้ะ ต้องรอให้มันเย็นๆ ซะก่อน นี่ดิ ใส่ดอกดิน กรอกไว้ใส่ขวดไว้นำ
เอาเอ็ด
เอาไว้เอ็ดเทื่อหน้า
เอ็ดเทื่อหน้า เอาไว้แช่ข้าวก็ได้
แล้วก็ดอกตูมก็บ่ได้เก็บเบิด เทื่อหน้าจะไปเก็บมาคั้นแช่ไว้อีก
เก็บไว้ เอาไว้ผสมข้าวนึ่งก็ได้
นั่นแหละ เต็มติ๊บเลย
สีมันสวย
สีสวย เอาไว้ขนมไว้ไปเอ็ดบุญ เอ็ดใส่บาตร ใส่บาตรไปนะ
เซาเมื่อย มาเอาน้ำมันอีก น้ำมันบ่พอ น้ำมันเบิด นี่ สองไฮ่ นะ ยังไฮ่เดียว เดี๋ยวสิไปเอ็ดให้มันแล้ว
จ้า
เดี๋ยวพอกิน เซาเมื่อยค่อยกินต่อครับ
จ้า
เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ มาปิดคลิปให้เพื่อน
<laughs> มาได้จังหวะพอดี ว่าสิปิดคลิปกันเองอยู่แล้ว
ฝากกดไลค์
มาก็พอดีเลย
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า